สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนภาษาไทยบทที่5ไปโรงเรียนนะคะหลังจากที่เราได้อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะวันนี้คุณครูก็จะมาต่อในเนื้อหาส่วนที่เป็นอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในหนังสือเล่มนี้นักเรียนเปิดไปนะคะในบทที่5นะคะอยู่ในหน้าที่47นะคะนักเรียนเปิดไปเลยนะคะเพื่อจะได้ดูตามนะคะ นักเรียนอาจจะอ่านไปแล้วบางส่วนแต่ก็เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาอ่านพยัญชนะกันเลยนะคะที่จะเรียนในบทนี้พยัญชนะได้แก่ตัวอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวขอไข่อ่านว่าขอ ตัวต่อไปขอขวดอ่านว่าขอชอชิงอ่านว่าฉอ ถอฐานอ่านว่าถอ ถอถุงอ่านว่าถอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ ตัวต่อไปเลยนะคะฝอฝาอ่านว่าฝอสอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ค่ะตัวต่อไปนะคะ เราจะไปอ่านสระนะคะสระที่เพิ่มมาในบทนี้นะคะก็คือ สระอือค่ะสระอือเวลาเขียนนะคะจะเขียนนะคะมีสระอืออยู่ข้างบนนะคะมี2ขีดเขียนเหมือนสระอีแต่มี2ขีดนะคะแล้วก็เขียนออ่างอยู่ข้างหลังนะคะถ้ามีตัวสะกดจะไม่มีออ่างแต่ถ้าคำที่ประสมสระอือไม่มีตัวสะกดจะมีตัวออ่างตามมาด้วยนะคะพยัญชนะสระตัวนี้นะคะสระอืออ่านว่าอือนะคะต่อไปเราจะมาฝึกประสม คำการอ่านแจกลูกนะคะ อ่านแจกลูกนะคะเราจะประสมด้วยสระอาสระอีสระอือสระอูนะคะ เรามาดูตัวแรกขอไข่สระอาขออาขา ขอไข่สระอีขออีขีขอไข่สระอือขออือขือ ขอไข่สระอูขออูขู ขอพึ่ง นะคะผอพึ่งสระอาผออาผาผอพึ่งสระอีผออีผีผอพึ่งสระอูผออูขู บอใบไม้สระอาบออาบาบอใบไม้สระอีบออีบี บอใบไม้สระอือบออือบือบอใบไม้สระอูบออูบู พยัญชนะต่อไป เปลี่ยนเป็นตัวออ่างบ้างนะคะมาดูซิออ่างประสมสระอาออาอา นะคะออ่างสระอีออีอีออ่างสระอือออืออือออ่างสระอูออูอู ต่อไปเลยค่ะ พยัญชนะตัวต่อไปคอควายคอควายสระอาคออาคา คอควายสระอีคออีคีคอควายสระอือคออือคือคอควายสระอูคออูคู มอม้าสระ อามออามามอม้าสระอีมออีมี มอม้าสระอือมออือมือมอม้าสระอูมออูมือ เด็กๆอ่านสะกดคำแจกลูกตามคุณครูแล้วนักเรียนลองย้อนกลับไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วลองเปลี่ยนพยัญชนะนะคะต้นที่คุณครูให้มาแล้วเด็กๆลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นบ้างนะคะแล้วก็ฝึกออกเสียงและผสมคำเด็กๆก็จะได้คำใหม่เพิ่มมากขึ้นนะคะต่อไปเราจะมา ต่อกันในเรื่องของวรรณยุกต์ในบทต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการ สะสมสระไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะลองเขียนนะคะพยัญชนะประสมสระเป็นคำนะคะในสมุดนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่างานมีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ